สวัสดี สวัสดี วันนี้เราจะมาสอนเก็บ ตัวละครผลไม้ในนี้กันนะ อย่างแรกมากระลองไปกันเลย นี่อยู่ตรงนี้ ง่ายมากๆเลย ตรงนี้เป็นที่แรกคือมาการอง นี่ต่อไปก็คือฟันเฟืองมั้ง ไม่รู้จักสิตัวเหลืองไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร ไม่รู้มาตรงชั้นสมุดตรงนี้ ไปเลย ทุกคนได้ยินเสียงชัดไหม เสียงเราไม่ค่อยดีนะ ผมไม่ค่อยสบาย ไปไปไป ต่อไปให้มาขึ้นตรงนี้ ไปกันเลย ไปกันต่อ ไปกันต่อเลย โอ้ไม่นะ งั้นเดี๋ยวเราไปขึ้นใหม่ พอเราขึ้นได้เดี๋ยวเราจะมาทำต่อนะ มาแล้วทุกคนได้แล้ว 3 2 1 นี่ ได้ลูกอันนี้ ก็คืออันแรก อันที่สองอันที่เราได้ ต่อไปจะไปดูอันต่อไปกันเลย จะไม่ได้นะว่ามีหรือเปล่า น่าจะมีแหละ นี่ต้องใช้อันนี้ ไฟ อย่างแรก ไปฝั่งนี้ อันนี้เราขอกระโดดนะ เพราะว่ามันจะได้เร็ว คือตอนนี้จะยากนิดนึงนะ อ้าว อ๋อ แล้วก็โดนแย่ง <laughs> ไม่ได้อีกแล้วอะ <laughs> ไป ได้แล้วแต่ตอนนี้ต้องระวังทุกคนเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันไม่รู้ไปกันเลย ตกอีกแล้ว ไม่ตกอีกแล้ว ไปขนมปังมีขนมปัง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  น่าจะขาดแก อ้าวไปได้เหมือนกัน <laughs> เรียนกับตามสนอง ทุกคนได้ยินเสียงเราชัดไหม น่าจะชัดแหละมั้ง <laughs> อุ้ยได้แล้วแฮะตามได้แล้ว ต่อไปขึ้นมา ต่อไปขึ้นมาฝั่งนี้ ไปเอาขนมปัง เอา ไอ้ขนมปัง ไปขนมปัง
ทำคนรถนะ คนรถเปิดให้แม่นั่นน่ะ เดี๋ยวต้องไปนะ
ฮะ
ปิดตรงนี้เปิดตรงนี้ให้แม่นะ
หายอีกแล้ว มันมีเหตุผลนะทุกคนที่ต้องใช้ตัวนี้ แต่ขั้นตอนนี้ขึ้นยากมากเลย เดี๋ยวตัดไปตอนที่ได้นะ ได้แล้วทุกคน เราไปให้เดินมาฝั่งนี้อย่างระมัดระวังนะคะ ระวังลื่นนะคะ ระวังลื่น อ้าว ลื่น <laughs> ไปเลย แล้วก็มาไอ้ตรงที่มีเชือกตรงนี้นะ ระวังตกนะคะ แล้วก็เอาให้ไอ้ตรงลูกกวาด ตรงไอ้ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย มันเข้ากับไอ้นี้ เอ้ย เฮ้ย ไม่เข้าสักที แค่ตอนนี้มันค่อนข้างยากนะทุกคน เดี๋ยวเลื่อนไปตอนที่ได้เลยกันนะ ได้แล้วทุกคน แล้วก็พอได้แบบนี้แล้วเราไปกันเลย ระวังตก ไป อันนี้ต้องเดินไปด้วยนะคะ ต้องเลื่อนไปด้วย ไม่งั้นไม่ได้ เพื่อที่จะเอาแต่ เค้กนั่นเอง อันนี้ไม่จำเป็นต้องเอาก็ได้นะ เพราะว่ามันได้ นี่เค้ก นี่เค้ก เค้ก เค้ก ไปกัน อ้าว ก็ในแบบนี้ ที่อยู่ในนี้ก็มีประมาณนี้ มั้ง ก็จะมีประมาณนี้แหละ เดี๋ยวดูก่อน มีแค่น่าจะมีแค่นี้แหละ มั้ง เอา งั้นไปเจอกันคลิปต่อไปนะทุกคน บ๊ายบาย บาย